ส่องสถิติแม็คคอนเนนเกมเฉือนชนะเชลซีรู้เลยทำไมคล็อปป์ไว้ใจส่งบู๊คาราบาวคัพนัดชิง ควันหลงฟุตบอลคาราบาวคัพลีกคัพ ฤดูกาล 2023 ถึง 24 รอบชิงชนะเลิศ ซึ่งลิเวอร์พูลเฉือนชนะเชลซีคู่แข่งร่วมศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษแบบหวุดหวิด 1-0 ในช่วงต่อเวลาพิเศษ โดยเฟอร์จิลฟานไดค์โหม่งทำประตูชัยในนาทีที่ 118 ช่วยให้หงส์แดงเพิ่มสถิติคว้าแชมป์สูงสุดในรายการนี้เป็นสมัยที่ 10 เกมนี้เจมส์แม็คคอนเนนถูกลงมาเล่นแทนแม็กอลิสเตอร์ในนาทีที่ 87 ทำเอาแฟนๆ หลายคนไม่เข้าใจทำไมคล็อปป์กล้าส่งเด็กอายุ 19 ลงเล่นเกมที่กดดันแบบนี้ แต่เจ้าหนูแม็คคอนเนนก็ไม่ทำให้ผิดหวังโชว์ผลงานที่ยอดเยี่ยมมีจังหวะทำฟาวล์ในแท็กติกเบรกเกมรุกของเชลซีชนิดที่ว่าเก่งเกินวัยสุดๆ และนี่คือสถิติการลงเล่นของเจมส์แม็คคอนเนนในเกมชนะเชลซีตลอด 33 นาที ผ่านบอลสำเร็จ 34 ครั้ง ผ่านบอลเข้าสู่พื้นที่สุดท้าย 15 ครั้ง ผ่านบอลสำเร็จคิดเป็น 87% สัมผัสบอล 47 ครั้ง สร้างโอกาส 3 ครั้ง ดวลตัวต่อตัวกับผู้เล่นเชลซี และชนะได้ถึง 6 ครั้ง